วันนี้เราพาท่านผู้ชมมากินอาหารที่ภัตตาคารท่องกี่ท่องกี่ ไปทำภัตตาคารอาหารที่
ที่หน้าท่องกี่ค่ะ
วันนี้พากินพาเที่ยวกับ First Fang Fang Channel พาท่านผู้ชมไปทานบุฟเฟ่ต์ติ๋มซำที่ภัตตาคารท่องกี่กันนะครับ การเดินทางก็สะดวกสามารถนั่งรถไฟ BTS มาลงสถานีอโศก หรือจอดรถที่เทอร์มินอล 21 และเดินข้ามฟากมาก็ได้ ราคาบุฟเฟ่ต์ที่นี่หัวละ 218 บาท ราคาไม่รวมน้ำ refill เพิ่มอีก 39 บาท ก่อนจะเข้าร้านอย่าลืมวัดอุณหภูมิกันด้วยนะครับ ที่นี่ก็มีเป็ดย่างกับหมูกรอบขายนะครับ ที่นี่ส่งอาหารเป็นเข่งนะครับ ไม่เอาเข่งไหนส่งกลับคืนได้ ดูสิครับมีอะไรมั่ง ซี่โครงหมูเต้าซี่ ขนมกุ้ยช่าย ขนมจีบหมู ข้าวมันไก่ บรอกโคลี มะระยัดไส้ กุนเชียง ขนมปังหน้าหมู ลูกชิ้นกุ้ง ไข่เค็ม ก๋วยเตี๋ยวหลอด ไข่เยี่ยวม้า เห็ดหอม ก้ามปู ผักกาดขาว ยัดไส้กุ้ง เห็ดหูหนู ปอเปี๊ยะสด รากบัว ไส้กรอก แปะก๊วย เต้าหู้แคะ ผักโรลก็มีนะครับ ส่วนซาลาเปาก็มีไส้ครีม ไส้หมูสับ ดูสิครับ อาหารละลานตาจนผมเก็บอาการไม่อยู่เลย ของกินเต็มโต๊ะ ผมกับน้องขอตัวกินก่อนนะครับ
ตอนนี้เราก็ทานเสร็จแล้วนะคะอร่อยทุกชองนิ้ว ชามนิ้ว สี่นิ้ว ห้านิ้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้ขอเล่นเกมก่อนแล้วนะ
ตอนนี้เราก็ทานเสร็จแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย